เผยสเปค Redmi K50 Series จัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 พร้อมระบบชาร์จไว 120 วัตต์ และปุ่มควบคุมด้านหน้าตัวเครื่องเวอร์ชันใหม่ เปิดตัว 16 กุมภาพันธ์นี้ สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget ค่ะ เหลือเวลาอีกเพียง 2 วันนะคะกับ Redmi K50 Gaming Edition ก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีนแล้ว โดยทาง Xiaomi นะคะ เริ่มปล่อยทีเซอร์ออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ ปุ่ม Shoulder Trigger ไปจนถึงแผงระบายความร้อนขนาดใหญ่พิเศษ และล่าสุดในวันนี้นะคะ ได้มีการเผยข้อมูลเกี่ยวกับชุดกล้องหลังออกมาค่ะ ซึ่งสำหรับ Redmi K50 Gaming Edition นะคะ จะใช้กล้องหลังความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซล โดยเป็นเซ็นเซอร์จาก Sony IMX 686 ที่สามารถถ่ายรูปได้ในเวลากลางคืนได้อย่างคมชัด และสามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงสุดถึง 9,248 คูณ 6,914p ได้นะคะ ส่วนกล้องหน้าที่เป็นกล้องเจาะรูนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ Sony IMX 596 โดยมีความละเอียด 20 ล้านพิกเซล พร้อมกันนี้นะคะยังได้เผยภาพตัวอย่างออกมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับ Redmi K50 Gaming Edition นะคะ จะมี Flicker Sensor ที่ช่วยปรับอัตรา refresh rate ของหน้าจอให้เหมาะสมได้โดยอัตโนมัติค่ะ โดยฟีเจอร์นี้นะคะสามารถป้องกันอาการจอกระพริบและอาการสีเพี้ยนได้เป็นอย่างดีสำหรับสเปคอื่น ๆ ที่ได้รับการยืนยันแล้วนะคะ ได้แก่หน้าจอ OLED ความละเอียดแบบ Full HD Plus ที่รองรับอัตรา refresh rate สูงถึง 120 Hz โดยมาพร้อมกับอัตรา Touch Sampling Rate ที่ 480 Hz ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หน้าจอจะเป็นกระจก Corning Gorilla Glass Victus และการันตีคุณภาพแสดงผลระดับ A+ โดย DisplayMate ในส่วนของระบบระบายความร้อนนะคะ จะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber ที่มีพื้นที่มากถึง 4,860 ตารางมิลลิเมตร โดยจะช่วยให้สามารถถ่ายเทความร้อนออกจากตัวเครื่องได้ดียิ่งขึ้น และทำมาเพื่อรองรับการใช้งานร่วมกับชิปเซ็ตตัวท็อปอย่าง Snapdragon 8 Series ค่ะ เพื่อให้เกมสามารถรันได้ที่ frame rate 90 fps โดยที่ตัวเครื่องไม่ร้อนจนเกินไปนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ Redmi ยังเอาใจแฟนเกมเมอร์เต็มที่ค่ะ ด้วยการใส่ปุ่ม Shoulder Key โดยเป็นปุ่มควบคุมด้านข้างตัวเครื่อง ที่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองต่อการสัมผัสได้ดียิ่งขึ้น ด้วยการออกแบบปุ่มให้มีความโค้งไปกับบอดี้และกลไกการทำงานที่ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนถึง 40 ชิ้นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสำหรับ Redmi K50 Series นะคะ จะมีรุ่นพิเศษที่จับมือกับ Mercedes AMG Petronas Formula One Team ให้จับจองกันเพิ่มเติมได้อีกด้วย ซึ่งสำหรับสเปคของ Redmi K50 Series ตามรายงานล่าสุดระบุว่า จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นค่ะ ได้แก่ Redmi K50 K50 Pro K50 Pro Plus และ K50 Gaming Edition โดยในรุ่น K50 จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 870 ส่วนทางด้านรุ่น K50 Pro จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 8000 โดยขณะที่ K50 Pro Plus จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 9000 ค่ะ ส่วนทางด้านรุ่น K50 Gaming Edition จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวท็อปอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 และมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างระบบชาร์จเร็ว 120 วัตต์นะคะ ส่วนราคาและสเปคเต็มๆนะคะ ต้องมารอดูในวันเปิดตัววันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าทาง NaNaTech จะนำคลิปสรุปสเปคและราคาเปิดตัวมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารในทีใหม่ๆจาก NaNa Tech นะคะ